รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ THE IDOL คนบันดาลใจครับ เช่นเคยนะครับ เราจะมาทำหน้าที่ขับเคลื่อนความฝัน และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม ซึ่งในสัปดาห์นี้ครับไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเรานั้น ในบรรดาของคนที่ชื่นชอบความเร็ว ในเรื่องของการแข่งรถแล้วนะครับ แวดวงกีฬาประเภทนี้ไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ครับ คุณศักดิ์ นานา เพราะว่าเขากลายเป็นนักดริฟท์รถที่ติดอันดับ top 3 ของโลกเลยในตอนนี้ครับ เราไปชมชีวิตที่น่าสนใจของเขากันเลยครับ สนับสนุนโดยเป้าหมายมีไว้พุ่งชนกระทิงแดง LG Inverter ยิ่งเงียบ ยิ่งประหยัด ยิ่งน่าลงทุน Beauty Drink อยากให้ผู้หญิงดูแลตัวเองจากเซเป้
เขาดูถูกผมไว้ว่าไอเด็กคนนี้เหรออย่างมากได้แต่ไถตังค์พ่อแม่ ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรเราต้องทำให้เหนือคนอื่นให้ได้ครับ
สวัสดีครับพี่กีกี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่กีกี้นี่มีฉายาทางด้านเหมือนแบบว่าขับรถไหมครับ
ทางหนังสือพิมพ์ Independent ที่อังกฤษเนี่ยครับ
ครับ
เป็นคนตั้งชื่อผมว่า ดริฟท์กูรู
Drift Guru
กูรูภาษาไทยแปลว่าเหมือนศาสตราจารย์ครับ
กูรู้
เพราะผมเป็นคนก่อตั้ง ดริฟท์ ในยุโรปทั้งหมดนะครับ 5 ประเทศ
ถ้าลองนึกดูดีๆสักประมาณ5-6 ขวบอย่างเงี้ยครับ มีการสอแววว่าเราชอบรถไหมครับ
ที่บ้านจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ก่อนผมเข้าโรงเรียนอนุบาลเนี่ยนะครับ คือยังไม่รู้จัก ABC หรือกอไก่ขอไข่เนี่ย แต่ผมจะสามารถที่จะชี้รถได้ว่ารถคันนั้นยี่ห้ออะไร ซึ่งเราก็บอกว่าเปอร์โยอะไรเงี้ย หรือว่าเรโนซีตองอะไรเงี้ย จริงๆเราก็เรียกชื่อผิดนะครับ
ครับโหแสดงว่าเราชอบมาตั้งแต่เด็กมากจนเด็กจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจำความได้เนี่ยคือมีรถคันเล็กๆ ผมจำได้ว่าเยอะอ่ะ เป็นร้อยอ่ะ เพราะ
ครับ
ไปเรียนพิเศษอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ก็ไปซื้อคันหนึ่งละ ต้องเก็บตังค์ไปซื้อที่เซ็นทรัลอ่ะ คันละ 36บาท
เก็บตังค์เองตั้งแต่เด็กๆเหรอครับ
<laughs> คือเป็นคนไม่ชอบขอครับ
ครับ
มีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งเขาดูถูกผมไว้ว่าไอเด็กคนนี้เหรอโตขึ้นอย่างมากแม่งแต่ไถตังค์พ่อแม่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าผมจะไม่ขอตังค์พ่อแม่
อืม ณตอนนั้นทำวีรกรรมอะไรบ้างครับไว้ตอนเด็กๆที่บอกว่าเคยขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
แล้วยังไงนะฮะ
มอไซค์นี่มันมีความรู้สึกว่าตัวเองพอหาเงินซื้อไหวไงครับ
ครับ
นั่งบขส.ตรงเอกมัยเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ไปพัทยาแล้วก็ไปเช่า100 บาทแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับกรุงเทพ แล้วก็เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่แถวซอยแถวคลองตันนะครับแถวบ้านนะครับ
ครับ อ่ะแล้วเขาไม่ทวงมอเตอร์ไซค์คืนหรืออะไรอย่างเงี้ยเลย
ก็คือสมมุติเราให้เขา1,000 บาทยกตัวอย่างแล้วก็ 10 วันอ่ะ
ครับเขาให้ 10 วัน อ่า
แล้วพอถึงเวลาปุ๊บเราก็นั่งบขส.ไปให้เขาอีก1,000 บาทแล้วก็ได้10 วันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พวกพี่ๆที่วินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับเขารู้ไหมครับว่าเราเป็นลูกใคร
อ๋อเขาก็ถามว่าเห็นเพราะบางทีบางคนเห็น
เขารู้ไหมว่าเรามาจากไหน
เราเข้าบ้านหลังนั้นใช่ไหมเขาก็ถามเอ้ยทำอะไรอะไรเงี้ยก็บอกว่าลูกคนใช้
ครับ บอกเขาว่าเป็นลูกคนใช้
ลูกแม่บ้านลูกแม่บ้านครับ ก็ทำสักเกือบเกือบเดือนก็มีตังเก็บที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้วครับ
โอ้เหมือนจะดีในการที่ไปหาตังเองแต่ในทางกลับกันคือปิดบังพ่อคุณพ่อคุณแม่
ฮะคือเราไม่ได้มีตังค์เรา ใช่ครับคือที่บ้านเนี่ยเข้าออกได้สองทางว่าผมก็จะเข็นมอเตอร์ไซค์เงียบๆเข้ามาหลังบ้านแล้ว
อ๋อแอบไว้ในบ้านด้วย
ฮะพ่อแม่เขาไม่รู้ครับแต่ตอนหลังเขารู้พอเขารู้เขาเอาไปแจกคนในบริษัทหมดเลยเอาไปแจกคนรถแจกคนนู้นคนนี้หมดเลยพอคุณพ่อแม่เขาจับได้เรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็โกรธมากเลยเสร็จปุ๊บเขาคงแบบไอ้ลูกคนนี้ไม่รู้จะทำไงละมันอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับ
ครับ อืม ครับ
อยู่ดีคุณพ่อมาแล้วก็เขียนเช็คเนี่ยเช็คเล่มหนึ่งเนี่ย200,000 บาท บอกว่าให้ไปจ่ายในตลาดหุ้นเพื่อเปิดบัญชีในตลาดหุ้น
ซึ่งมอบให้กับเรา
ค่ะใช่
อายุเท่าไหร่ครับ
14หรือ15นี่แหละครับเราก็ไม่กล้าไปซื้อตัดสินใจเองแล้วทุกครั้งที่เราจะซื้อเราก็จะถามพี่ตอนนั้นเราไม่กล้าคุยพ่อแม่ใช่ครับเพราะถ้าเราคุยพ่อแม่ปุ๊บเราได้กำไรปุ๊บพ่อแม่ก็ต้องบอกเอาเงินมาเก็บไว้ใน
ครับ
saving แค่อ่ะ
<laughs> กลัวว่าเขาจะริบเงินเรา
เราก็แบบกลัวเขาจะริบเงินเราฮะเราก็ปรึกษาพี่แล้วพี่เขาก็มีเพื่อนอยู่ในวงการ
<laughs> ครับ
เต็มไปหมดเราก็บอกว่าพี่ผมชื่อกบพี่กบซื้ออะไรอะบอกก็ดีบอกก็ดีอะไรเงี้ยพุ่งตรงว่าแบบเผลอแป๊บเดียวได้มาละ10,000
ครับ
20,000 15,000 30,000เนี้ยอาทิตย์หนึ่งนี่แบบกลายเป็นแบบอยู่ดีได้เงินเยอะมากอะสำหรับเด็กอายุขนาดนั้นนะครับ
ครับ ครับ
และที่บ้านมันจะมีโฟล์กอล์ฟคันเก่าๆคันหนึ่งผมก็เอาตังค์ที่ได้จากหุ้นเนี่ยเอามาแต่งผมเอามาผมก็ค่อยๆซ่อมทีละอย่าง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 แล้วก็แต่งให้มันสวยๆเพราะเรามีตังค์แล้วนี่ครับ
ครับ ขอคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ
เอา ไม่ได้ขอครับพอมีตังค์มีรถการให้ความสนใจในการเรียนเนี่ย
น้อยละ
น้อยลง
แทบจะไม่มีความสำคัญสำหรับเด็กเลยนะตอนนั้น
ใช่ครับมีความรู้สึกว่าแบบอย่างอื่นน่าสนใจกว่านะครับเพราะเรา
ครับ
discover อะไรใหม่ๆเที่ยวมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรต่อมีอะไรเป็นอย่างนี้นี่เอง
ซึ่งคิดว่าตอนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราไหมครับณตอนนั้น
คิดว่าคงไม่ดีครับเพราะว่าพ่อแม่เขาแบบเตือนใช่ครับ
อืมอืม
และสิ่งที่เบสิกที่สุดในโลกคือว่าพ่อแม่เขาคงไม่เตือนอะไรที่ไม่ดีให้กับเราหรอกเขาก็ต้องเตือนอะไรที่ดีสำหรับเรา
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราก็มีความรู้สึกว่าการที่เราแอบพ่อแม่แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมันสนุกนะครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยครับเป้าหมายในของพี่กีกี้คือเรื่องของการแข่งรถอยู่แล้วป่ะครับ
คือจิตใจเนี่ยนะครับอยากเป็นนักแข่งแรลลี่ เขาเรียกว่า WRC ครับ คือ World Rally Championship เนี่ยนะครับ พวกนี้คือแรงม้าอยู่จำกัดประมาณ 300 กว่าม้านะครับ เกียร์พิเศษ ตัวถังพิเศษ พิเศษทุกอย่าง ถ้าใจเนี่ยใฝ่ฝันก็คือแบบวิ่งความเร็วแบบ 200 กว่า อยู่ในกรวดทะลุต้นไม้แบบเฉียดหน้าต้นไม้หลังต้นไม้คือแบบ
ครับ
เรารู้สึกว่าแบบนั่นคือแบบเราอยากอยู่ในนั้นนะครับ
อืม
ในความเป็นเด็กเนี่ย ความต้องการของเราก็จะเป็นช่วงแค่ช่วงสั้นๆ
ครับ
ผมคิดว่า ความคิดเปิดเต็มๆเนี่ยตอนที่โดนเนรเทศไปอยู่อังกฤษนะครับ
โด่งดังมากนะตอนนั้นในเรื่องของดริฟท์ในยุโรป
ก็ ออกรายการทีวีแทบทุกรายการในยุโรปแล้วก็ออกหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับและหนังสือรถทุกอันนะครับ